จีนและสหรัฐอเมริกาเผชิญกับการต่อสู้ทางไซเบอร์ที่เต็มไปด้วยความลึกลับและการกล่าวหากันแลกกัน การขโมยบิทคอยน์ที่มหาศาลนี้เกิดขึ้นเมื่อปี 2020 และมีมูลค่าถึง 4 แสนล้านบาท จีนส่งกลับการกล่าวหาที่กล่าวว่าสหรัฐเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการขโมยบิทคอยน์จำนวนมากจากเหมืองของจีน ลูบีอัน ซึ่งเกี่ยวข้องกับนักธุรกิจเทา เฉิน จื้อ แต่ที่น่าสนใจคือหน่วยงานความมั่นคงทางไซเบอร์ของจีนกล่าวว่าการขโมยบิทคอยน์นี้มีลักษณะเป็นปฏิบัติการระดับรัฐ ซึ่งสหรัฐเป็นผู้นำด้วยการเคลื่อนไหวของบิตคอยน์ที่ถูกขโมยอย่างเงียบๆและช้าๆ ซึ่งแตกต่างจากการกระทำของผู้โจรปกติ และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจ บิตคอยน์ทั้งหมดถูกเก็บไว้ในกระเป๋าเงินของแฮกเกอร์มากกว่า 4 ปี โดยไม่มีการขายหรือเคลื่อนย้าย ซึ่งถูกมองว่าเป็นการกระทำของหน่วยงานรัฐ ในปี 2024 กระทรวงยุติธรรมสหรัฐได้ยื่นฟ้องคดีอาญาต่อเฉิน จื้อประธานกลุ่มบริษัท Prince Group ของกัมพูชา ด้วยข้อกล่าวหาการฉ้อโกงและฟอกเงินแต่สหรัฐปฏิเสธที่จะเปิดเผยรายละเอียดเกี่ยวกับการยึดบิตคอยน์ และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจ จีนกล่าวว่าสหรัฐได้ใช้เทคนิคการแฮ็กตั้งแต่ปี 2020 เพื่อขโมยบิตคอยน์จำนวนมาก ซึ่งถูกกล่าวว่าเป็นปฏิบัติการโจรปล้นโจร ที่ถูกวางแผนโดยองค์กรแฮ็กระดับรัฐ แต่ที่น่าแปลกใจคืออัยการรัฐบาลกลางสหรัฐปฏิเสธที่จะให้ความเห็นเกี่ยวกับการยึดบิตคอยน์เหล่านั้น แม้ว่ากระทรวงยุติธรรมสหรัฐได้ยึดทรัพย์สินดิจิทัลจำนวนมากในปี 2025 นอกจากนี้จีนยังกล่าวว่าสหรัฐใช้ช่องโหว่ในระบบ Microsoft Exchange Server เพื่อโจมตีบริษัทจีนและกล่าวว่ามีหลักฐานเกี่ยวกับการโจมตีทางไซเบอร์ของสหรัฐต่อศูนย์เวลามาตรฐานแห่งชาติของจีน แต่ที่น่าสนใจคือการกล่าวหาของจีนมักขาดรายละเอียดเทคนิคและนิติวิทยาศาสตร์ ซึ่งทำให้เกิดคำถามว่าจะเชื่อข้อกล่าวหานี้ได้อย่างไร สหรัฐตั้งแผนจะทำอะไรกับบิตคอยน์ที่ยึดได้ และการต่อสู้ทางไซเบอร์ระหว่างสองประเทศนี้จะนำไปสู่ทิศทางใด อ้างอิง 1 https://www.bloomberg.com/news/article/2025-11-11/China-accuses-us-of-orchestrating-13-billion-bitcoin-hack?sandy=homepage-asia 2 https://www.globaltimes.cn/page/202511/1347745.htm 3 https://www.bangkokbusiness.com/finance/cryptocurrency/1169914